สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Amuse and Amaze Season 3 ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับทีม 3 พยางค์ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานหนังสั้นที่มีชื่อว่า The Scientist พ่อของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ และจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และบริษัท RTA Entertainment จำกัดมหาชน ขอเชิญชมรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season 3 สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ หากคิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว แต่เมื่อได้ศึกษารายละเอียดลึกลงไปจะรู้ว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา คือวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น และนี่คือที่มาของหนังสั้นเรื่อง The Scientist พ่อฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผลงานของทีมสามพยางค์นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งคว้ารางวัลที่ 2 จากการประกวดหนังสั้น สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ซีซั่น1โดยนำเสนอว่าปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสนใจกับวิทยาศาสตร์ และคิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว หนังเรื่องนี้จึงใช้การเล่นดนตรีที่มีเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ตั้งแต่การไล่โน้ต การพ้องของเสียง และอาจเกิดคำถามว่าเกิดเสียงขึ้นได้อย่างไร
ผมดรวิวัฒน์ว่องไววิทยาและนี่เจ้าปันลูกชายผม อนาคตที่ผมวางไว้ให้เขานาซาแน่นอนครับ <laughs> ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกเยอะครับ ไป วันนี้เราจะไปเปิดจินตนาการกันนะลูก
แล้วจินตนาการของพ่อคืออะไรครับ
ก็คือทำตามแผนที่พ่อวางไว้ให้ไงลูก ไป <laughs> ปันลองดูหุ่นยนต์พวกนี้สิว่ามันเจ๋งขนาดไหน ปันลองคิดดูนะ ถ้าปันเป็นคนออกแบบมันเนี่ย มันจะเท่ขนาดไหน ถ้าปันอยากทำได้นะ ปันทำตามแผนที่พ่อวางไว้ให้นะเชื่อพ่อ เอ้า มัวแต่กดเล่นอยู่เนี่ย ลองดูปุ่มนั้นสิลูก ตรงนั้นก็มีปุ่ม
ค่ะสำหรับเรื่องคุณพ่อผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อลูกนะคะ ในอีกลักษณะหนึ่งเป็นลักษณะของการสร้างแรงบันดาลใจเนื่องจากคุณพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์เอง ก็อยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจอันนี้ให้กับลูกๆนะคะ เนื่องจากว่าคุณพ่อมีความรักในวิทยาศาสตร์ก็พาลูกนะคะมาเรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้เห็นความน่าสนใจแล้วก็ได้เข้าใจวิทยาศาสตร์ในหลาย ๆ มุมมองทำให้ลูกเองเนี่ยก็รักแล้วก็อยากจะเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต
ปัน และนี่คือแผนใหม่ที่พ่อวางไว้ให้ลูก ก็เป็นอย่างที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้นะครับ จินตนาการเป็นจุดเริ่มต้นของความสร้างสรรค์ และถ้าคุณชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างจริงจัง และคุณค้นหามันโดยไม่ปิดกั้นตัวเอง นั่นแหละครับก็คือวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง เหมือนอย่างลูกผมที่สุดท้ายเขาก็ได้ค้นพบเส้นทางของเขาเอง
เรื่องนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยแล้วได้นำเสนอเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ทั้งในแง่ของทฤษฎีในแง่ของหลักการ แล้วก็ในแง่ของความสวยงามนะคะ
นอกจากความสนุกของหนังสั้นที่เราได้รับชม ยังมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อ ว่าจะเป็นอะไรกับรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season 3 สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ การได้เห็นจะจำได้ การได้ทำจะเกิดความเข้าใจ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ สถานที่ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
อย่างชิ้นงานนี้ที่เรากำลังยืนอยู่นี่ อันนี้ก็เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง วิทยาศาสตร์ของเสียงนะครับกับเรื่องของดนตรี ซึ่ง เด็กๆเนี่ยเวลาเขามาเรียนรู้เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เป็นเรื่องของ การคำนวณหรือการรู้เรื่องหลักการเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้วเราก็เอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แม้กระทั่งเรื่องดนตรีได้นะคะ
เอ้า อยู่นี่เหรอลูกหาตั้งนานทำอะไรอยู่ล่ะ
พ่อรู้เปล่าว่าเสียงของจานแต่ละใบมันแตกต่างกัน
เอ้าเหรอ
เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนของแต่ละวัตถุมันแตกต่างกัน และนี่คือเสียงที่ผมชอบที่สุด
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น ซึ่งหนังสั้นจะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติหันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องเดินตรงตามรอย แต่สามารถเดินไปทางอื่นหรืออ้อมเพื่อให้มีประสบการณ์ แต่ยังคงมีจุดหมายเดียวกัน
ค่ะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆ พาลูกมาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะ เชิญชวนน้องๆ นิสิตนักศึกษาที่สนใจนะคะ มาช่วยกันสร้างไวรัลคลิปที่สนุกสนานแล้วก็ช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีๆความทรงจำที่ดีๆ ในการเรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ในโครงการสนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทีม 3 พยางค์ครั้งหน้าเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับทีมอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ